พร้อมเสิร์ฟความฟินแล้วค่ะ
แกรีวิวตุ๊กตากัน กดตุ๊กตาวันที่ 3เยอะมากถามจริง ใน Care Bear 1 Care Bear 2แมว1อันนี้ฝีมือตะพีท เป็ดอุ้มลูก1ฝีมือหนูเองค่ะ นาคน้อย1ถือหอยได้แล้วนะแก และได้มา2ตัวซึ่งมันมี2สีแต่ได้สีเดียวกัน และคุณลูกมีตัวใหญ่จ้า ตัวใหญ่มากเลยเนาะ ต่อมาด้วยแมวอีกหนึ่งตัว และน้องหมาจากข้างทาง แมวดำมาอีกหนึ่ง และหมาน้อย ฉันบอกเลยว่าตัวนี้คีบง่ายสุดๆ เสียไปแค่700 วอนเท่านั้น และตัวสุดท้าย Care Bear จานสีตัวใหญ่ บอกเลยนะว่า ฟินมากมากคิดว่ามาเกาหลีแล้วจะไม่ได้น้องตัวนี้ซะแล้วแต่สุดท้ายก็ได้แก ตัวที่ฉันไปยิงมาปิ้ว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 แล้วก็ได้น้องมา <laughs> น่ารักฝุดๆเลย แกดูสิ ฉันได้ตัวใหญ่จริงๆนะ ฟินน่ะ ผลงานค่ะ น่ารักมาก มีความสุขสุดๆอีอี เดี๋ยวฉันก็ต้องกลับวันที่2แล้ว พรุ่งนี้ไม่ได้อยู่คีบด้วยซ้ำไม่รู้จะได้เล่นอีกหรือเปล่า คิดถึงตัวที่นี่แน่ๆเลย ไปแล้วนะ ถ้าสมมติว่าได้เล่นอีกก็ จะถ่ายทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวต้องไปอ้อนพีพีก่อนว่าพีจะให้ไหม